ท่ามกลางวิกฤตเนี่ยมันก็มีลักษณะการสื่อสารที่เราคาดไม่ถึงใช้แพลตฟอร์มที่อะไรก็ได้ไม่ต้องไปยึดติดนะคะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หาญวิไล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการลับคมธุรกิจวิธีข่าว 90.5 กับแอดตรงด้านหันวิไลค่ะช่วงนี้เป็นช่วงลับคมคิดกับ CEO ค่ะและวันนี้ค่ะ CEO ที่เราเรียนเชิญมาเป็นผู้ที่มีประสบการณ์และก็มีความรู้เป็นกูรูด้านการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณเปรมศิริ ดิลกปรีชากุลกรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม PR Consultant จำกัดนะคะซึ่งตอนนี้เราจะคุยกันเรื่องของการสื่อสารอย่างไรให้ลื่นไหลไร้ปัญหาในปีเสือดุค่ะตอนนี้คุณเปรมศิริอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณเปรมศิริคะ
สวัสดีค่ะคุณนงนาถสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ
เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะนะคะแม้วันนี้ก็ชวนคุยเรื่องของการสื่อสารนะแต่ว่าอยากจะเกริ่นก่อนนะว่าจริงๆแล้วโควิดค่ะทำให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหลายๆธุรกิจในหลายสรรพสิ่งเลยทีเดียวนะแต่ว่าในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยโควิดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะคุณเปรมศิริคะ
ก็ต้องเรียนนะคะว่าเขาก็ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงในด้านการสื่อสารต้องเรียกว่า อย่างสุดลิ่มทิ่มประตูเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้จากโควิดก็คือ มันเกิด everyday crisis ค่ะ ก็คือวิกฤตวันนี้ทุกวันนี้ใช่มันเกิดได้ทุกวันนะคะก็คือ
โอ้ทุกวันเลยเหรอคะ โอ้ ค่ะ
คำว่า everyday crisis เนี่ยเมื่อก่อนถ้าเราพูดถึงวิกฤตการณ์เนาะ
อืม
ก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่ๆแบบเครื่องบินตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า
ค่ะ
แพนเดมิกมาแบบหนึ่งละลอกนะคะละลอกสองอะไรแบบนี้แต่ณวันนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมาชิดกันจนต้องเรียกว่า
ค่ะ
หลายท่าน ทั้งผู้บริหารเองทั้งภาคประชาชนเองทั้งผู้บริโภคเองเนี่ย คิดว่าตัวเองปรับตัวได้แล้ว ก็ยังปรับตัวไม่ได้รับมือไม่ทันนะคะอันเนี้ยก็ต้องเรียกว่ามันเป็นอุทาหรณ์สอนใจของการเปลี่ยนแปลงก็ว่าได้นะคะว่าวิกฤตการณ์เนี่ยมันเกิดได้ทุกวันจริงๆมันเกิดได้แบบมีความถี่ที่ชิดขึ้นชิดขึ้นนะคะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พวกเราทุกคนต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็สบายใจเนาะคิดว่าปีนี้เราจะได้ฉลองปีใหม่กันแบบราบรื่นก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดค่ะ
ค่ะ อ่า ที่ไหนได้นะคุณพี่โอมิครอนมาฉลองปีใหม่ด้วยเลย <laughs> นะคะแก
ค่ะใช่ค่ะค่ะก็ต้องเรียนว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
จะส่งผลอะไรบ้างนะคะต้องเรียนว่า
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เราจะเห็นว่าใน หลายภาคไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ นะคะหรือว่าภาคเอกชนเนี่ยก็มีการรับมือในเรื่องนี้เนี่ยนะคะอันนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะเอาภาครัฐก่อนไหมคะ
ค่ะได้ค่ะถ้าภาครัฐค่ะภาครัฐนี่สนุกเลยนะคะ
<laughs> นะคะ ภาครัฐที่มาเนี่ยเราก็จะเห็นนะ
ค่ะ
ว่าการรับมือของภาครัฐเนี่ยสถานการณ์วิกฤตเนี่ยมาเหมือนเดิมนะคะ มาเหมือนเดิมนะคะแต่ภาครัฐก็ยังรับมือได้
อือหือ
ในระดับที่เหมือนเดิมเช่นเดียวกันค่ะก็ยังประเภทว่าฉุกละหุกไม่เป็นระบบนะคะ
ค่ะ อืมฮึ
แยกกันพูดแยกกันแถลงขาดความชัดเจน อันนี้ก็ เหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
everyday crisis หรือวิกฤตการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกวันเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมี
อืม ค่ะ
lesson learn บทเรียนที่เราต้องเรียนรู้กันนะคะ
อือหือ
แต่ต้องเรียนว่าในภาคเอกชนเองแล้วหรือภาคประชาชนเนี่ยก็ต้องเรียนว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่ะแล้วมีการรับมือได้ต้องเรียกว่าอย่างดีเลยอะค่ะ
อือหือเอกชนโอเคนะคะแต่ว่ารัฐบาลนี่
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่ายังเหมือนเดิมๆนะคะ
ค่ะ
แม้ว่าจะเป็น everyday crisis นะแต่ว่าการรับมือยังเป็นแบบเดิมๆซึ่งหมายความว่าก็อาจจะทำให้การสื่อสารต่างๆเนี่ยก็อาจจะล้มเหลวได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังล่ะคะทั้งนั้นในวิกฤตแบบนี้
ใช่ ค่ะ
ต้องระวังเรื่องอะไรบ้างในเรื่องของการสื่อสารคะ
คือสถานการณ์ต้องเรียนว่าสถานการณ์วิกฤตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการรับมือไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือเนื้อหา นะคะแล้วก็
อืม
sentiment หรือ mood ของผู้รับสารหรือของประชาชน
ค่ะ
จะเห็นว่าระลอกที่5เนี่ย
ค่ะ
นะคะสถานการณ์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยมันก็จะคล้ายๆกับเดลต้าที่มานะคะเปลี่ยนชื่อเป็นโอมิครอนนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
การรับรู้ประชาชนก็รับรู้แต่มูดที่เปลี่ยนไปก็คือว่าทุกคนเริ่มเคยชิน
อืม
ทุกคนเริ่มที่จะบอกว่าและยิ่งมีกระแสข่าวที่ไม่เป็นทางการว่าโอ๊ยไม่ได้เลวร้ายเท่ากับเดลต้าหรอกนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็จะเห็นว่า
เบากว่าอืม
หลายคนผ่อนคลายงั้นขอเที่ยวปีใหม่ก่อนละกันนะคะการดูแลการเอาใจใส่ตัวเองหรือเรียกว่า universal prevention อะไรเนี่ยก็เรียกว่า
หายไป อืม
หายไปนะคะ
จิตก็เรียกว่าละกาดตกนะคะ
ทั้งที่ ได้เรียกว่ากาดตกค่ะทั้งที่เรื่องสิ่งเหล่านี้เนี่ยภาครัฐเองเนี่ยได้รับทราบอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้เพราะว่ากระแสเนี้ย
อืม
มาเป็นระลอกจากต่างประเทศให้เห็น แต่ก็เหมือนเดิมอะค่ะไม่มี proactive
อืม <chuckles>
communications นะไม่มีการทำการสื่อสารเชิงรุกให้กับภาคประชาชนเพราะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ภาครัฐเองก็คิดไม่ทัน นะคะ
อืม
ก็แปลกใจเหมือนกันว่าจะคิดไม่ทันอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืม
ก็ ต้องมาอย่างตอนนี้ณสถานการณ์ตอนนี้ก็จะเหมือนเดิมอีกที่เรากลับไปนับหนึ่ง ปีที่แล้วที่เรามาวิพากษ์วิจารณ์ภาครัฐในเรื่องของการรับมือกับสถานการณ์วิกฤตแล้วก็การสื่อสารณวันนี้ประชาชนเองก็ยังสับสนว่าสรุปแล้วตกลงเนี่ยมันอันตรายไม่อันตรายมันควรติดหรือไม่ควรติดแล้วถ้าติดแล้วจะต้องทำยังไงมีเตียงไหมนะคะจะกินข้าวได้ไหมจะไปสังสรรค์กับเพื่อนได้หรือเปล่า
อืม อืม อืม
จะดื่มกันได้หรือเปล่าหรืออะไรก็ยังเป็นคำถามที่ยังไม่มีศูนย์กลางที่จะประกาศหรือมีความชัดเจนออกมานะคะตรงนี้ก็
อืม ค่ะ
กลับไปนับหนึ่งเหมือนเดิมซึ่ง ต้องเรียนนะคะว่าถ้าเป็นอาจารย์ก็คงต้องให้สอบตกนะคะ
<laughs>
F
ติด F ต้องติด F เลยเหรอคะ
ต้องติด F เลยเพราะว่า
หรือว่าให้แค่ดีพอ
มันผ่านมาหลายระลอกแล้วนะนี่คือระลอกที่5แล้วนะแต่ยังทำการบ้านได้เหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็จำเป็นที่ต้องเรียกว่าในวิกฤตการณ์เนี่ยมันควรที่จะทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็มีการรับมืออย่างกระฉับกระเฉง
อืม ค่ะ อืม
นะคะรับมืออย่างมีประสิทธิภาพก็หวังนะคะว่าโอเคภาครัฐอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะแต่ว่าในภาคเอกชน
อืม
ผู้บริหารนะคะแล้วก็ภาคธุรกิจซึ่งวันนี้อาจจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราจะมาพูดคุยกันมากกว่านะคะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเมื่อปีที่แล้วนะณวันนี้มันกำลังเกิดขึ้นมา
ค่ะ อืม
ก็อยากจะเรียนให้เห็นว่ามันคือ everyday crisis นะคะอย่าเพิ่งวางใจ
Everyday Crisis นะคะโอเคค่ะ
ใช่มันอย่าเพิ่งวางใจอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ
ค่ะ อืม
อะไรที่เคยขึงตึงเอาไว้ก็จำเป็นที่จะต้องขึงตึงไว้เช่นเดิม
ค่ะ อืม
รวมถึงเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะ
ค่ะ
อะไรที่เราเคยใช้แล้วได้ผลเนี่ยก็อยากจะเรียนให้ท่านผู้บริหารว่าให้นำออกมาใช้ได้เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเรานะคะว่ามันจะเกิดวิกฤตกับเราในแง่มุมไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นภาคการท่องเที่ยวภาคการธุรกิจนะคะอาจจะต้องมีเรื่องราวมากมายหรือแม้แต่ในเรื่องของกลุ่มที่เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
healthcare business นะคะพวกสุขภาพพวกโรงพยาบาลอันนี้ก็อาจจะกลับมา
อืม
เจอท่านอีกระลอกหนึ่งนะคะงั้นปีที่แล้วเนี่ยในปีที่ผ่านมานี่เราจะเห็นว่า
อืม
ในหมวดของภาคสุขภาพโรงพยาบาลเนี่ยมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวขอโทษประชาชนเรื่องการสื่อสารผิดพลาดทั้งอยู่ในท่ามกลางวิกฤตทั้งอยู่ในท่ามกลางโควิดก็จะมีลักษณะอย่างนี้เช่นนี้มาตลอดนะคะก็คิดว่าในปีที่แล้วเนี่ยท่านได้เรียนรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยปีนี้ก็หวังว่าคงจะไม่ต้องมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวขอโทษประชาชนเหมือนปีที่แล้วเพราะว่าท่านกำลังจะทำการสื่อสารเชิงรุกในการรับมือในปีนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วตอนนี้ก็มีประเด็นในเรื่องของการสื่อสารระหว่างบุคคลนะคะ ที่เป็น
ค่ะ
personal เนี่ยค่ะในครอบครัวหรือว่าการสื่อสารระหว่างบุคคลต่อบุคคลเนี่ยค่ะตรงนี้นี่คือพอมีปัญหาแล้วเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยก็คือว่าเมื่อบางทีทัศนคติหรือว่าข้อมูลที่ได้มาไม่ค่อยจะเท่ากันน่ะก็จะนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งได้ค่ะจะมีคำแนะนำอย่างไรดีคะสำหรับการสื่อสารในส่วนที่เป็นระหว่างบุคคลหรือว่าการสื่อสารกันในครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ จึงถึงว่าตอนนี้ภาครัฐจะเป็น
ค่ะ
หัวใจสำคัญนะคะ
ค่ะ
หรือหน่วยงานที่ น่าเชื่อถือมีความน่าเชื่อถือ น่าจะมีลักษณะของการเป็น
ค่ะ
center ได้นะคะ
อืม
น่าจะเป็นลักษณะของการมี center ได้เพราะว่าตอนนี้ณวันนี้เนี่ยมีแหล่งที่มาของข้อมูลข่าวสารเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเราจะเรียกว่าเป็น Key Opinion Leader เป็น KOL นะในเรื่องของข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องโอมิครอนเนี่ยจะเห็นว่ามาหลากหลายมาก
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แล้วมาในคนละทิศทาง นะคะ
ค่ะ
ขอไม่เอ่ยชื่อเอาแต่คอนเทนต์แล้วกันนะเอาเนื้อหา
ค่ะค่ะ
ก็มีเนื้อหาบอกว่าโอ๊ยติดแล้วดีเพิ่มภูมิคุ้มกัน
อา
จนทำให้หลายคนเราน่าจะไปติดนะไม่ต้องไปฉีดวัคซีนหรอก นะคะถูกผิดไม่มีใครทราบ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะหรือบางท่านบอกว่าไม่ได้นะคือเนี่ยถ้าไม่ได้มีภูมิคุ้มกันวัคซีนเนี่ยถ้าติดไปแล้วอาจตายได้
ใช่ค่ะ
คือข้อมูลข่าวสารเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะต้องมีเป็นบทบาทของภาครัฐนะคะที่จะ
อืม
control ข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารใน หนทางที่ถูกต้องนะคะ
อืม
แล้วก็พยายามที่จะระงับยับยั้ง
ค่ะ
KOL ทั้งหลายในการนำเสนอ
อือฮึ
นะคะ
อืม
แล้วก็นำเสนอแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือให้กับภาคประชาชน
เหมือนประชาช
ตอนนี้ก็จะเหมือนเดิม
นเหมือนกับว่าแต่ละคนเนี่ยก็ได้รับข้อมูลไม่เท่ากันหรือไม่ก็บางคนก็เหมือนจะไปตีความเข้าข้างตัวเองบางทีก็เลยเกิดปัญหาว่าแม้กระทั่งในครอบครัวก็เถียงกันนะเพราะว่าก็บางคนบอกเออนั่นแหละ
ถูกต้องค่ะ ใช่ ค่ะ
ติดก็ดีเพราะติดแล้วก็จะไม่เป็นอีกอะไรอย่างนี้นะ
นั่นแหละค่ะนั่นน่ะ
บางคนบอกเชื้อโรคอ่ะมันยังไงก็ตามเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละนะก็เป็นเพราะว่าต้นตอของข้อมูลจากภาครัฐใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ทำให้คนได้ข้อมูลเนี่ยแตกต่างกันแล้วก็บางคนก็อาจจะไปตีความต่อนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลภาครัฐเนี่ยสำคัญที่สุด ในการที่จะสื่อสารกับประชาชนใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะค่ะ
อ่านะคะ
เราก็อาจจะต้องมาพูดทำซ้ำเหมือนปีที่แล้วเนาะ ที่จะต้องเรียกร้องว่าคุณจะต้องมีศูนย์รวมนะคะข้อมูลนะคะข่าวสารเนี่ยที่ออกมาอย่างเป็นระบบแล้วก็ทำให้ภาคประชาชนเข้าใจนะคะ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่รัฐมนตรีพูดอย่างหนึ่งนายกรัฐมนตรีพูดอีกอย่างหนึ่งปลัดกระทรวงพูดอีกอย่างหนึ่ง
อืม อืม
ผอ.กรมควบคุมโรคพูดอีกอย่างหนึ่ง นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลจะต้องเป็นเอกภาพ
ค่ะ อืม
แล้วก็สามารถที่จะชี้นำประชาชนได้ นอกจากเรื่องของ กฎ กฎหมายที่จะเข้ามาควบคุม นะคะก็ควรที่จะต้องสร้างความรู้ความเข้าใจเพราะตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่สำคัญที่เราจะได้รับความร่วมมือจากประชาชนในเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนะคะ
ค่ะ
อย่างตอนนี้โดยเฉพาะพอ เป็นส่วนของโอมิครอนซึ่งมองว่าจะเป็นเชื้อตัวใหม่ที่อาจจะมาแทนเดลต้านะคะ รู้สึกคนก็จะไม่ค่อยกลัวแล้วนะตอนนี้ นะถ้าเราไปเดินตามที่ต่างๆจะเห็นว่าบางคนเนี่ยก็ยังคงแบบว่าไม่ได้ปฏิบัติตัวตามที่บอกว่าเป็นuniversal prevention นะคะ ก็มีหน้ากากไว้ใต้คางอะไรอย่างนี้กันเหมือนเดิมนะคะเห็นเยอะอยู่ในตลาดเมื่อวานได้มีโอกาสไปตลาดนะคะนี่เป็นเพราะว่า
ค่ะ
รัฐบาลเองก็อาจจะสื่อสารและทำให้ประชาชนสับสนว่าเชื้อตัวนี้มันไม่น่ากลัวนะเป็นแล้วหายได้เนี่ยตะกี้
อือฮึ
รายงานข่าวคุยข่าวก็ ทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าแบบเป็นแล้วก็หายได้นะคะมันก็ถูกแหละแต่ว่าเราจะพูดอย่างไรให้คนเนี่ยเขาเข้าใจแจ่มชัดนะคะ นะคะทีนี้
ค่ะ
มาในประเด็นในเรื่องของภาคเอกชนนะคะในปีเสือดุแบบนี้เนี่ยนะคะเรื่องการสื่อสารในองค์กรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การสื่อสารที่ผู้บริหารควรจะต้องตระหนักนี่ค่ะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เรียนนะคะว่าที่ผ่านมา มั่นใจนะคะว่าองค์กรธุรกิจนะคะผู้บริหารที่เป็นผู้นำขององค์กรเนี่ยก็มีบทเรียนนะคะในเรื่องของการดูแลการสื่อสารในภาวะที่เจอ
อือ
pandemic แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็สิ่งใดที่ทำแล้วได้รับผลสำเร็จก็ควรที่ดำเนินต่อไป อย่างที่เรียนนะคะเรื่องความ
อืม
ต่อเนื่องนะคะแล้วก็ความไม่ประมาทในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
อย่าเอาแบบภาครัฐนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เรียนไว้แล้วก็สังเกตว่ามีความก้าวหน้ามากนะคะในภาค
<chuckles> ค่ะ
เอกชนนะคะก็คือในเรื่องของการที่จะสามารถที่จะ คิดค้นการสื่อสาร ในการเข้าถึง ผู้บริโภคเข้าถึงลูกค้าเข้าถึง customer นะคะโดยใช้คำว่า customer engagement
อืม
คือแน่นอน ไม่สามารถที่ห้างกับคนเดินน้อยนะคะเราจะขายสินค้ายังไงเราจะพูดคุยกับ ลูกค้าอย่างไรนะคะยกตัวอย่างในกลุ่มโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะคะเขาก็มีรูปแบบของ customer engagement เพราะว่าคนไม่กล้าไปโรงพยาบาล
ค่ะ
กลัวนะคะหรือว่าโรงพยาบาลก็เต็มก็คือไม่สามารถที่จะรับคนไข้ได้แต่คนป่วยก็ยังเป็นคนป่วยถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ย
อือ
ก็จะเห็นว่าโรงพยาบาลต่างๆนะคะก็มีการยกระดับ ในการสร้าง engagement เชื่อมต่อกับคนไข้ลูกค้านะคะโดยการใช้ออนไลน์หรือปรับตัวเองให้เป็น
อืม
Digital Organization นะคะแล้วก็เป็นการปรับที่ไม่ใช่เป็นแบบคิดเป็นรูปแบบแต่เป็นการปรับที่สามารถที่จะทำได้จริง
ค่ะ อืม
นะคะฉะนั้นบางครั้งที่เราจะเห็นเลยนะคะจะเช่นมีการจัดกลุ่มไลน์ หรือพยาบาลเนี่ยมีไลน์กับคนไข้
อืม
และพยาบาลเนี่ยก็คล้ายๆกับไลน์กับคนไข้คุยกับคนไข้ว่าตอนนี้ไม่ต้องมานะคะมารับยาได้อันนี้ง่ายๆนะคะง่ายๆแต่เราอาจจะพูดเป็นเทอมดูว่ามันดูแล้วมันไฮโซมาก Digital Organization แต่จริงๆแล้วมันง่ายๆอย่างนี้นะคะ
<chuckles> ค่ะ อืม
ก็เป็นการลดภาระให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องเดินทางมาโรงพยาบาล
อืมค่ะ
จะสังเกตเห็นว่าในช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยโรงพยาบาลจะโล่งมาก นะคะแต่
อืม
กิจกรรมต่างๆของโรงพยาบาลก็ยังสามารถดำเนินต่อไปได้
ก็ดำเนินไปนะแต่ว่า
ค่ะก็ยังเดินไป
ดำเนินไปโดยใช้เรื่องของเทคโนโลยีได้ใช้เรื่องของดิจิทัลเข้ามาในการบริหารจัดการใช่ไหมคะ
ใช่ เทคโนโลยีเข้ามา ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะซึ่งได้เรียนรู้นะคะแล้วก็มองว่าโอ้เดี๋ยวนี้ภาคเอกชนก็ไปไกลมากนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับพันล้านหมื่นล้านหรือแม่ค้าออนไลน์
อืม ค่ะ อืม
ก็ยังสามารถที่จะใช้ตัวดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยในการสร้าง
อืม
engage กับลูกค้ามีการนำเสนอมีการพูดคุยต่อเนื่องนะคะแต่
อืม ค่ะ
ประเด็นที่สำคัญก็คือว่ามันต้องเป็นเดี๋ยวนี้มันต้องเรียกว่าเป็นออนไลน์ interactive นะคะ
อืม
แล้วก็หลายบริษัทอย่างเช่นช่วงที่มีภาวะที่ผ่อนคลายแล้วรัฐบาลประกาศเรื่องของให้สิทธิประโยชน์เรื่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวคนละครึ่งหรืออะไร
อืม
เราจะเห็นว่าบริษัทหรือโรงแรมนะคะผู้ประกอบธุรกิจการท่องเที่ยวที่เร็วและไวในเรื่องของการใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ย พวกนี้จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไปได้เยอะมากเลย เพราะรัฐบาลทุ่มเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการแบ่งกันคนละครึ่ง 40% หรืออะไรเนี่ยแต่ก็มีอีกหลายส่วนที่ไม่สามารถที่จะปรับตัวได้
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ งั้นจะเห็นว่าตัวดิจิทัลแพลตฟอร์มที่มาสร้าง
ค่ะ
Customer Engagement ในยุคที่เกิดภาวะการสื่อสารชะงักงันเนี่ยมันเข้ามาแทนที่ได้ เต็มๆแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ควรจะต้องดำเนินต่อไปในปี
อืม
65 นี้ นะคะ
อืมค่ะ
ก็ต้องเรียกว่าเป็นสิ่งใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ได้มีการเรียนรู้ถูกผิดนะคะและการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของตัวและถ้าใครสามารถเข้าได้ต้องเรียกได้เลยนะว่า มีท่านผู้ประกอบการบอกว่าเกาะติดเลยค่ะ สามารถจะเกาะติดลูกค้าของเราได้คือกัดไม่ปล่อยประมาณอย่างนั้นแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถที่จะทำได้
อืมค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยก็อยากที่จะ
อืม
alert สำหรับให้กับผู้ประกอบการนะคะว่า ใน ท่ามกลางกระแสภาวะวิกฤตที่เราคิดบอกว่ามันมาอย่างไม่หยุดหย่อนแบบนี้เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสอยู่เสมอในการที่จะเข้าถึง ลูกค้าของเราเข้าถึงผู้บริโภคของเรานะคะซึ่ง
ค่ะ
หลายๆผู้ประกอบการก็ทำประสบความสำเร็จมาแล้ว
อืมค่ะนะคะโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็นก็เรียกว่าเป็นคนยุคดิจิทัลอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเขาเป็นผู้ที่เกิดมาในยุคนี้ก็จะทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าในช่วงของ วิกฤตโควิดนี้นะคะค่ะไม่ทราบว่าศาสตร์การสื่อสารเนี่ยมีอะไรที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆบ้างคะ โดยสรุปอะค่ะ
ศาสตร์การสื่อสารจริงค่ะโดยสรุปณวันนี้นะคะต้องเรียนว่า
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเราจะเห็นว่าสื่อกระแสหลัก ทีวีนะคะ สื่อหนังสือพิมพ์โดยเฉพาะสื่อทีวีวิทยุนะคะ
วิทยุนี่แหละ วิทยุค่ะ
ทำงานชิดมากกับสื่อออนไลน์หรือสื่อโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
นะคะเราจะเห็นเลยว่า
ค่ะ
มีการเรียกว่าแตะกันไปมาแทบจะเรียกว่าไม่มีเส้นแบ่งแล้วว่าตอนนี้เป็นสื่ออะไรขอให้เป็นสื่อก็แล้วกันนะคะเป็นสื่อก็แล้วกันแล้วผู้บริโภคเนี่ยก็รู้จักนะคะที่จะใช้ทั้งสื่อกระแสหลักทั้งใช้สื่อทั้งโซเชียลมีเดียเพื่อให้เกิดประโยชน์สำหรับตัวเองนะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
พอฟ้องสื่อออนไลน์ปั๊บเดี๋ยวสื่อกระแสหลักหยิบจับไปเล่นละเป็นเรื่องเป็นข่าวสามารถที่จะ
<chuckles>
อะไรนะคะแก้ได้ภายในพริบตานะคะถนนนี้พังมาเป็นปีพอสื่อเพจดังๆเอาไปลงข่าวทีวีเล่นตาม
อืม อ่ะ
มาแหละ
ก็ได้รับการแก้ไข
ถมได้ทันที
อืม
นะคะเตียงหาไม่ได้นะวันนี้นะคะแจ้งไปเลยนะคะเพจดังๆนะคะเดี๋ยวช่องโน้นช่องนี้เข้าไปกระจายข่าวต่อมาเลยเตียงก็มาละนะคะ
อืม อืม อ่า ค่ะ เนรมิตเตียงได้เลยนะคะ <chuckles> ค่ะ
ไม่ได้เลยนะคะงั้นจะเห็นว่า ท่ามกลางวิกฤตเนี่ยมันก็มีลักษณะการสื่อสารที่เราคาดไม่ถึง นะคะ
อืม
มันไม่มีในผู้บริโภคนะวันนี้เนี่ยฉลาดนะฉลาดที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะใช้สื่ออะไร
อืม
นะเขาฉลาดที่จะรู้ว่าเขาจะเสพสื่อตรงไหน นะไม่ได้ใช้อย่างเดียวนะคะไม่ได้เป็น user อย่างเดียวนะคะเขาเป็น
ค่ะ อ่า
consumer ด้วยนะเขาเป็นทั้งสองทางอ่ะตรงนี้ก็น่าสนใจมากค่ะแล้ว pandemic เนี่ยสอนเขาเลยว่าเขาจะได้มาซึ่งสิ่งที่เขาต้องการได้อย่างไร
อ๋อ ค่ะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยในด้านบวกก็มีด้านลบผู้ประกอบการเองก็ต้อง
อืม
คำนึงถึงตรงนี้ด้วย นะคะไม่ใช่ว่าเราใช้สื่อโซเชียลมีเดียมาขายของอย่างเดียว เราควรที่จะคำนึงถึงสื่อโซเชียลมีเดียในเชิงที่จะมีผลกระทบกับผู้ประกอบการด้วย
ค่ะ
นะคะเพราะ
อืม
customer รู้แล้วลูกค้าเรารู้แล้วนะคะถ้าเขามีปัญหากับคุณเขาจะไปทางไหนอันนี้ก็เตือนไว้เลยนะคะว่า
ค่ะ อืมค่ะ
ช่วงปี64ที่ผ่านมาเนี่ยผู้บริโภคเราไปไกลมากค่ะในการใช้
ค่ะ
ช่องทางการสื่อสารต่างๆค่ะ
อืม อืมเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคก็เป็นทั้ง sender และก็ receiver นะคะในแง่ของการ
Receiver ถูกต้อง
ทั้งเป็นผู้ส่งสารและเป็นผู้รับสารนะคะเป็นทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอยากให้คุณเปรมศิริสรุปนะคะเรื่องของการสื่อสารอย่างไรให้ลื่นไหลไร้ปัญหาในปีเสือดุค่ะเหลือ1นาทีค่ะเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะนี่มี
ค่ะ ค่ะ ผ่านไปอย่างรวดเร็วเพราะเรื่องราวจริงๆปี 65ค่ะ
คน ชมมาด้วยเนี่ยในเพจนะคะชมคุณเปรมศิริว่า พูดได้โดนใจจริงๆ <laughs> คุณเคสว่างโอเคชมมาค่ะสรุปนิดนึงค่ะค่ะ
ค่ะ สรุปนิดนึงก็คือว่า วันนี้สื่อสารที่จะไร้ปัญหาให้ลื่นไหลนะคะไม่ให้เสือดุงับหัวเราเนี่ยนะคะก็คือเข้าใจผู้บริโภคค่ะ
ค่ะ
เข้าใจผู้บริโภคเข้าใจสถานการณ์นะคะ
อือหือ
รู้เท่าทันสถานการณ์แล้วก็เรียกว่าสื่อสารเชิงรุก นะคะสื่อสารเชิงรุกแล้วก็ใช้แพลตฟอร์มที่อะไรก็ได้ไม่ต้องไปยึดติดนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึง
อืม
กลุ่มเป้าหมายหรือ ผู้บริโภคของเรารับรองค่ะลื่นไหลแน่นอนอย่าไปเลียนแบบภาครัฐ
ค่ะ ลื่นไหลแน่นอน นะคะแม้ว่าจะ <laughs> ค่ะค่ะแม้ว่าเสือจะดุแค่ไหนนะคะก็เอาอยู่นะคะ
อย่าไปเลียนแบบภาครัฐ ค่ะ เอาอยู่ค่ะ
ค่ะการสื่อสารมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะหากว่าใครที่
ค่ะ ยินดี ค่ะ
สนใจก็สามารถที่จะปรึกษาคุณเปรมศิริได้นะคะในเชิงลึกนะคะค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล
<laughs>